กราบสวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกัน ถึงเรื่องที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆ นั่นคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งลวงโลก ที่หลอกเอาเงินจากผู้คน สร้างความเสียหายและความเดือดร้อนแก่ผู้คนจำนวนมาก หลายคนหมดเนื้อหมดตัว คนสูงอายุเก็บเงินมาทั้งชีวิตก็ยังไม่รอดจากกลโกงนี้ แล้วคนที่ทำอย่างนี้กำลังสร้างบาปอย่างไร และเราจะมีวิธีรับมือกับแก๊งโหดนี้อย่างไร เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ บทที่หนึ่ง เรื่องจริงที่เกิดขึ้น และผลกรรมในชาตินี้ ช่วงนี้มีคนถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก จนสูญเงินไปนับสิบล้าน คนอายุเจ็ดสิบปี แปดสิบปี เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต เชื่อใจคนที่โทรมา อ้างว่าเป็นตำรวจบ้าง เป็นหน่วยงานราชการ เป็นธนาคารบ้าง สุดท้ายเงินหายไปหมด เหลือเพียงความเศร้า เสียใจ ท้อแท้ และหมดหวัง บางคนสูญเงินหมดตัว ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไง บางคนตั้งใจเก็บเงินไว้สร้างอนาคตให้ลูกหลาน พอถูกหลอกก็หมดกำลังใจ บางรายเครียดหนักถึงขั้นคิดสั้นเลยก็มี เราฟังแล้วก็เจ็บปวดแทน เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเสียเงิน แต่คือการทำลายทั้งชีวิต และความหวังของคนคนหนึ่ง แล้วคนที่ทำ คนที่นั่งอยู่หลังสายโทรศัพท์ คอยใช้กลอุบาย ทำทีว่าเป็นเจ้าหน้าที่ คิดหาวิธีหลอกเอาเงินคนอื่น มองในมุมธรรมมาแล้ว เขากำลังสร้างกรรมอย่างชัดเจน กรรมที่เกิดจากเจตนาโลภและเจตนาเบียดเบียน คือทำด้วยความตั้งใจเต็มๆว่าจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง โดยไม่สนใจว่าผู้อื่นจะทุกข์แค่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นกรรม นี่แหละค่ะ ตัวเจตนาที่เต็มไปด้วยความโลภ ขาดความเมตตา มันคือต้นเหตุแห่งบาปที่แท้จริง ในชาตินี้ กรรมก็เริ่มส่งผลทันที คนที่ทำบาปเช่นนี้ ถึงจะได้เงินมา ก็ใช่ว่าจะมีความสุข บางคนใช้เงินนั้นไปเที่ยวไปกิน แต่ในใจลึกๆ ต้องอยู่กับความกลัว ความหวาดระแวงตลอดเวลา กลัวถูกจับ กลัวถูกตามหา กลัวความลับแตก นอนก็ไม่เป็นสุข ตื่นก็เป็นทุกข์ ใจก็ไม่สงบ ครอบครัวก็พลอยเดือดร้อน เพราะต้องอยู่กับความไม่มั่นคง ไม่แน่นอน นี่คือผลกรรมในปัจจุบันที่เห็นได้ชัดเจน ทำให้ชีวิตวุ่นวาย ไม่มีความสุขที่แท้จริง ถึงแม้จะได้ทรัพย์ แต่ทรัพย์นั้นก็เป็นเหมือนไฟร้อนที่เผาใจตนเอง บทที่สอง เจตนาหลอกลวง บาปหนัก และผลกรรมเมื่อตายไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อมีเจตนาจะเบียดเบียนผู้อื่น แม้ไม่ได้ฆ่าเขาโดยตรง แต่การหลอกลวงทำให้เขาสูญเสีย หรือแม้แต่ทำร้ายร่างกายตัวเอง เพราะความเครียดและความทุกข์ใจอย่างหนัก ก็คือบาปมหันต์เช่นเดียวกัน เพราะไม่ใช่แค่เอาทรัพย์สินไป แต่คือการพรากความสุข ความสงบใจของผู้อื่นไปด้วย เช่นคุณยายอายุ แปดสิบ ปี เก็บเงินมาทั้งชีวิต เพื่อเป็นทุนดูแลตัวเองในชีวิตที่เหลือ แต่ถูกแก๊งนี้หลอกจนหมดสิ้น คนทำอย่างนี้คือทำลายทั้งอนาคต และความมั่นคงของเขาเลยทีเดียว หลวงปู่ดูลท่านสอนว่า ผู้ใดทำบาปด้วยใจคิดโกง ผู้นั้นย่อมจมอยู่ในไฟของความกลัว ไม่มีวันหลับเป็นสุข ส่วนหลวงพ่อพุธเคยเปรียบว่า การโกงคือการสร้างหนี้กรรม ดอกเบี้ยจะตามทันทุกเมื่อ ผลกรรมในชาตินี้ก็ชัดอยู่แล้ว แม้ได้เงินมาก็ไม่เป็นสุข ไม่ต่างจากนักโทษที่ผูกโซ่ตรวนไว้กับใจตัวเอง และเมื่อตายไป กรรมก็จะนำทางไปสู่นรก เพราะกรรมนี้เป็นอกุศลที่มีเจตนาชัดเจน จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะเลี่ยงได้ ในคัมภีร์อรรถกถาและพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงนรกหลายขุมที่เกี่ยวข้อง เช่นนรกโลหกุมพี หรือแม้แต่นรกอเวจี เป็นนรกขุมใหญ่ ซึ่งจะได้กล่าวรายละเอียดในบทที่สาม นี่คือความจริงของกฎแห่งกรรม ไม่ว่าผู้ทำจะอ้างว่า เป็นการหากิน แต่ท้ายที่สุด ผลกรรมจะไล่ทัน และไม่มีใครหนีพ้นได้ การหลอกเอาเงินจากคนอื่น ทำให้คนเดือดร้อนมาก บางคนไม่มีเงินจะลงทุนทำมาหาเลี้ยงชีพ ชีวิตไปต่อไม่ได้ เป็นการทำลายผู้อื่น นั่นคือเหตุให้บาปนี้หนักและมีปลายทางที่มืดมนหลังความตายเสมอ บทที่สาม ตายแล้วไปนรกขุมไหน ญาติธรรมทุกท่านคะ เรามักได้ยินคำว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แต่หลายคนก็ยังแอบคิดว่า ทำชั่วแล้วใครจะรู้ หรือโกงนิดโกงหน่อยไม่เป็นไรหรอก แต่ในทางธรรมะแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่หายไปค่ะ ทุกการกระทำ ทุกความคิด มีผลของมันเสมอ คนที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คิดกลอุบายหลอกลวงคนอื่น ไม่ใช่แค่โกงเงิน แต่คือทำให้ชีวิตผู้อื่นล่มสลาย บางคนเครียดจนคิดสั้น แปลว่ากรรมที่ตนทำ ไม่ได้ทำร้ายเพียงทรัพย์ แต่ถึงขั้นพรากชีวิตผู้อื่นด้วย นี่คือบาปหนักมาก พระไตรปิฎกและอรรถกถาได้อธิบายถึงนรกขุมต่างๆ สำหรับผู้ทำบาปนี้คือ หนึ่ง นรกตปะและมหาตปะเป็นนรกที่ไฟลุกโชติช่วง แผดเผาผู้กระทำชั่ว เพราะความโลภ เปรียบเสมือนไฟที่เผาใจเขาในชาตินี้ เมื่อตายไปก็ต้องถูกไฟจริงๆเผาอย่างแสนสาหัสไม่มีวันดับ สอง นรกโลหะกุมพี คนโกง คนช่อฉน ต้องไปถูกต้มอยู่ในหม้อเหล็กใหญ่ ที่มีน้ำทองแดงเดือดพล่าน ดุจดังถูกห่อหุ้มด้วยความร้อนแห่งกิเลสในชาตินี้ แต่ในนรกนั้นยิ่งกว่าล้านเท่า ร้องให้กี่ครั้งก็ไม่มีใครได้ยิน สาม นรกสัญชีวะ ผู้ที่เบียดเบียนผู้อื่น ต้องถูกฆ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตายแล้วฟื้น ถูกทรมานจนตายอีก วนเวียนไม่รู้จบ เหมือนความทุกข์ที่พวกเขาก่อให้ผู้อื่นนั้นไม่มีวันสิ้นสุด สี่ นรกอเวจี นี่คือขุมที่หนักที่สุดในนรกทั้งหลาย สำหรับผู้ที่ทำบาปใหญ่ต่อเนื่อง ไม่รู้จักสำนึก ไม่ละเว้นการโกง ไม่เว้นการหลอกลวง อเวจีแปลว่าไม่มีช่องว่างแห่งความทุกข์ หมายถึงทุกข์ทรมานต่อเนื่องไม่มีหยุด ไม่มีแม้เสี้ยววินาทีให้พัก หลวงปู่มั่นเคยเปรียบว่า ใจที่เต็มไปด้วยความโลภและการโกง คือไฟที่เผาตัวเองตลอดเวลา เมื่อสิ้นชีวิต กรรมย่อมฉุดลากไปสู่ไฟในนรกที่แท้จริง ดังนั้น อย่าคิดว่าหลอกเอาเงินจากใครสักคนแล้ว จะจบแค่ในโลกนี้ เพราะความจริงคือ บาปจะติดตามไปทุกภพชาติ คนที่ทำผิด แม้หลบหนีศาลกฎหมายได้ แต่หนีศาลกรรมไม่ได้แน่นอน บทที่สี่ คำสอนครูอาจารย์ บาปโกงคือไฟเผาตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดว่า บาปมีจริง บุญมีจริง กรรมมีจริง ผลของกรรมมีจริง ไม่มีใครหนีพ้น ครูอาจารย์ก็เตือนเรามาโดยตลอด เช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านกล่าวว่า ผู้ใดหลอกลวงผู้อื่น เท่ากับหลอกตนเองให้ตกนรก หมายถึง คนที่ทำผิด แม้คิดว่าหลอกคนอื่นได้สำเร็จ แต่ความจริงกำลังหลอกตัวเองให้ไปสู่ทุกข์ใหญ่ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ ท่านเตือนว่า ผู้ที่เบียดเบียนผู้อื่น คือผู้ที่ทำลายความเป็นมนุษย์ของตัวเอง หมายความว่า เมื่อใจเต็มไปด้วยการโกงหลอกลวง ใจก็ต่ำลงเรื่อยๆ จนไม่ต่างจากสัตว์นรก หลวงปู่ชาสุภัทโท ท่านก็สอนว่า อย่าคิดว่าบาปเล็กน้อยไม่เป็นไร หยดน้ำเล็กๆรวมกันจนเต็มโอ่งได้ฉันใด กรรมเล็กๆก็รวมจนหนักได้ฉันนั้น นี่คือการเตือนว่า แม้การโกงเพียงเล็กน้อยก็ไม่ควรทำ เพราะสุดท้ายมันสะสมเป็นบาปใหญ่ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นแก๊งโกง หลอกลวง หรือแม้แต่คนที่เอาเปรียบเล็กๆน้อยๆ เช่นขายของไม่ซื่อสัตย์ หลอกเด็ก หลอกผู้สูงอายุ ต้องรู้ไว้เลยว่า บาปนี้ไม่หายไปไหน นอกจากจะเป็นการสร้างบาปแล้ว ยังทำให้ใจตัวเองไม่สงบ คนที่ทำบาป หนีได้ก็หนีไป แต่ลึกๆในใจก็มีความกลัว ความไม่มั่นคง นรกที่แท้จริง เริ่มต้นจากใจที่เร่าร้อนอยู่ในปัจจุบัน บทที่ห้า การป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ จากที่เราฟังมาตั้งแต่ต้น จะเห็นชัดเลยนะคะว่า การทำบาปด้วยการโกง การหลอกลวง ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย กรรมนี้หนักมาก เพราะทำให้คนอื่นเสียใจ หมดตัว บางคนถึงกับต้องเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร ส่วนพวกเราก็ต้องใช้ปัญญาและสติ เพื่อป้องกันตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ด้วยค่ะ วิธีง่ายๆห้าข้อที่ทุกคนสามารถทำได้คือ หนึ่ง หยุดและตั้งสติ เมื่อมีสายโทรศัพท์หรือข้อความที่ทำให้เราตกใจหรือกลัว เช่นเรื่องบัญชีจะถูกอายัด มีหมายจับ หรือแจ้งให้เรารับเงินต่างๆ รับคูปอง โดยการคลิกลิงก์ จงอย่าตัดสินใจทันที ให้หายใจลึกๆ แล้วคิดก่อนว่า มันจริงหรือไม่ สอง ตรวจสอบข้อมูล อย่าเชื่อเสียงปลายสาย ให้ติดต่อธนาคารหรือหน่วยงานราชการด้วยตัวเองเสมอ ใช้เบอร์ที่เรารู้จัก ไม่ใช่เบอร์ที่เขาส่งมา สาม อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว โดยเฉพาะรหัส โอ ที พี รหัสบัตรเครดิตหรือรหัสผ่าน เลขบัตรประจำตัวประชาชน ไม่มีเจ้าหน้าที่จริงคนไหนมาขอแบบนี้ สี่ ปรึกษาคนใกล้ชิด ถ้าเราไม่มั่นใจให้บอกลูกหลานหรือเพื่อนฝูง ช่วยตรวจสอบก่อนเสมอ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มักตกเป็นเหยื่ออยู่บ่อย ห้า รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ถ้าถูกหลอกแล้ว ต้องรีบโทรหาธนาคาร อายัดบัญชี และไปแจ้งความ อย่าปล่อยให้เรื่องผ่านไปเฉยๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติเป็นทางแห่งความไม่ประมาท เมื่อมีสติ ใจก็จะไม่หวั่นไหวง่ายๆ ไม่ถูกใครมาหลอกง่ายๆ และถ้ามีโอกาส อย่าลืมบอกต่อคนรอบตัว โดยเฉพาะคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ ที่อาจไม่รู้เท่าทันเทคโนโลยี ให้ท่านมีภูมิคุ้มกัน ไม่ถูกแก๊งเหล่านี้ทำร้ายได้อีก ถ้าญาติธรรมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือมีวิธีป้องกันที่ได้ผล ลองแชร์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ ประสบการณ์ของท่าน อาจช่วยชีวิตคนอื่นได้ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อให้ธรรมะและความรู้นี้ กระจายไปช่วยคนที่ท่านรัก ขออนุโมทนาค่ะ